ดีครับเชิญเลยครับ
นะครับ วันนี้จะมาเอารถที่ว่าจอดไปหน้าด่านให้เข้า
อ๋อ
ไหมครับในเจ้าเฮาไอ้เดินเอกสารตามปกตินอนหรือว่าจะได้ครับ
ครับเดี๋ยว
วันนี้ผมจะเอารถเข้ามาที่จะจอดไว้ถึงหน้าเนี่ยครับ
ครับเดี๋ยวเชิญนั่งกันครับเดี๋ยวติดต่อประสานงานเพื่ออันนี้
มีในห้องหนังหลัง ขอก่อนเลยก็ ขอก่อนนะเดี๋ยวไป
ผมว่ารถนะ ครับ
เราเดินตามปกติเลยนะครับน้อง
ครับนี่คือเมารถติดจอดที่บนนี่เนาะ ออกไปเนาะเข้ามาก็จะออกไปเลยเนาะครับเนาะครับ
งั้นก็
มีใครจะกลับบ้านก็กลับได้เลยเนาะ
มีคนนึงครับกลับบ้านนี่
เล่มเขียวหมดนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลต่อการเอารถเข้าอีก เพราะว่าทางลาวเขาจะได้ตรวจใบรับรองวัคซีนที่เป็นตัวที่พิมพ์เอาหรือว่าเป็นเอกสารจริงเท่านั้นครับ สบายดีเนาะ นี่เอกสารมื้อนี้เจ้าเข้าอันไทยในมื้อนี้นะ <coughs> มัน <coughs> เอกสารไว้ครบเนาะแล้วเจ้าบ่ได้ลงทะเบียน Thailand Pass มื้อนี้ก็อันทางด่านนะขอแนะนำว่า ถ้าว่าเจ้าจะไปจังหวัดพะเยามื้อนี้ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมตามข้อกำหนดของราชอาณาจักรไทย แต่มื้อนี้ ขอแนะนำว่าเจ้าอันเดินทางไปที่ปางมอนไปเฮ็ดปื้มน้อยแล้วออกทางปางมอนจะได้เลย เพราะว่ามันจะลดขั้นตอนเวลาได้เนาะเข้าไปยังจังหวัดพะเยาไปยังจังหวัดเชียงคำได้ แต่ทางนี้มื้อนี้อันทาง เจ้าหน้าที่ได้ตรวจเอกสารแล้วมันยังบ่พร้อมยังบ่ได้อนุญาตให้เข้าเนาะก็ต้องขออภัยผู้เดินทางด้วยเนาะครับผม เรียกงานอันฟังพะหงห้าเนี่ยยังมีประสานได้หมดเนาะทางเบื้องไทยเนี่ยยังมีคนมีอย่างแล้วก็เดี๋ยวคันถ้ามันลงตัวละอยู่สัก2-3 อาทิตย์หรือว่าสักเดือนนะถ้ามันอยู่ตัวถ้าในอำเภอในอย่างมานะก็จะ ประสานงานกันก่อนเดี๋ยวจะประสานทางระบบมาอีกที